สวัสดีครับ อันนี้ก็ช่องของเฮานะครับผม ช่องอีสานบังไฟมวลมื้อนี้กะหนีจากบังไฟครับมาใส่เบ็ดครับผมนี่ครับบรรยากาศ ครับผมเอามานี่นะครับใส่เบ็ดป่าเลยครับนี่เงี้ยจิริตนะครับผม ใส่เงี้ยจิริตครับผมมาเลยครับเริ่มใส่กันเลยครับ ตามมาครับ เหลือแต่หมานครับงานนี้ นะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับมองใส่ความผุดนะครับ ย่างไปทางผุดนะครับ โอ้ยมาทีละทีละ ครับหลังแรกแหกหมานนะครับ
จัดไปจัดไป
นี่กิริครับก่อกลมันครับ อย่าให้บาปเด้อ ครับเสียงปลาสวบแล้วครับ เสียงปลาสวบทางบนครับ นี่แหละครับผม ครับ อมเพียหลังต่อไปครับผม นะครับ นี่แหละครับ การเอาชีวิตรอด บนทุ่งนา อันเขียวขจี การใส่เบ็ดครับมื่อนี้เอา ไปใส่ละ <laughs> หลุดได้โอ้ยเนาะยังเนาะ <laughs> บ่ไหวบ่ไหวบ่ไง มาตัวนี้ไงเด้อล้างเนี่ยเสียชีวิตไปสองตัวกูนะ <laughs> โอ้ยเอาแลนแลนอีละนั่นละ หลังต่อไปครับ นะครับ หลังที่สามนะครับ จะดูอีกแล้วจะดูอีกแล้วอ้าวมานะ โอเคครับ เบ็ดไรนี่ใช่ไหม นี่ที่สวยหน่อยวะ หกใช่แล้วปะเนี่ย จำเบ็ดได้ปะล่ะ เอาไปได้ครับ นี่นะครับ หลังสุดท้ายของไฮนี่ครับ หลังที่เบ็ด ตัวนี้ไงเด้อลูกพอตัวนี้ไงเด้อ นี่ครับผม ไป ครับผม เดี๋ยวนี้ครับ ใส่จากเซเว่นวิทครับเดี๋ยวเบ็ดหลังเดียวครับหลังสุดท้ายของเขานะครับ ครับ มึงครับเขาใส่เบ็ดหลังสุดท้ายครับ โอ้จบ
โอ้โหทางทางช่างยากลำบากเหลือเกินครับ
สุดยอดเลยครับวันนี้
มาวันนี้นะครับ โอ้โห
ลำบากมากๆครับแต่เราก็ยังมานะครับผม นะครับหลังสุดเดี๋ยวหลังสุดท้ายนะครับ จะไปใส่กัน จะไปใส่ได้ครับผม มาแล้ว ถอนได้ถอนได้ มากวาดอย่างนี้
อันนี้คือหลังที่พวกผมใส่ไปนะครับ
โอเคครับ
โอ้โห
ประมาณนั้น
อย่างสวยครับ
ครับผม หลังสุดท้ายนะครับผม หลังสุดท้ายนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดของเราวันนี้ ใส่เสร็จเราก็จะไปกินข้าวกันนะครับผม พยายามนะครับลืม พยายามก่อนนะครับหนึ่งรอบค่อยกลับมากินข้าวครับ เพียงไป โอเคครับผมสุดท้ายคือ เดินทางกลับไปฐานทัพของเรา
<laughs> ฐานทัพนะครับ
รอลุ้นว่า จะมีปลามาติดของเราไหมนะครับ น้ำไหลครับจอกจอกแจ๊กโอ้ย มาเลยครับมาเลยครับ กบอะไรวะ กบเป็น
โอ้โห
กบเป็นเอดนะครับผม
กบ กบประเด็นนะครับ
ครับกบเป็นเอดนะครับผม
นี่นี่คือกบประเด็นนะครับ
<laughs> มันมาเด้ออีพอไป โอ้ยเจอกบไปครับกบเป็นเอด มาดูเบ็ด
โอ้โห
หลังนี้เราแล้วครับเหมือนมีอะไรกินไปใหม่ๆนะครับ สงสัยว่าจะเป็นปลาดุกไม่ก็เป็นปลาช่อนนะครับ บ้านผมเอิ้นปลาขอแหละครับปลาช่อน
ปลาขอนะครับ
ปลาดุกคนไทยก็เรียกปลาดุกครับ บ้านผมเอิ้นปลาดุกคือเก้า อ๋อมันมันนะ ไปครับผม ครับฐานทัพของเราครับ Honda นะครับผม
ฮอนด้าฟีโน่ของเรานะครับ
Honda เทน่าพัน อาร์ อาร์ นะครับ
เทหน้าฟันเรานะครับ
สมัยในตำนานเลยครับผมเข้าด่านนี้ ตำรวจไม่ได้กินนะครับ
ทำไมครับ
โอ้ยครบหมดครับผม
ครบหมดโอ้โห
เดี๋ยวบางคำนี้ครบหมดครับรถในตำนานครับผมรถหากิน
ในตำนานนะครับ
โอเคครับผม ครับผมเราก็จะนั่งพักก่อนนะครับผมผมครับ ครับผม วันนี้เฮากะมาลุ้นกันนะครับ เฮาใส่เบ็ดไว้เฮากะมาเบิ่งผลผลิตของเฮาครับไปยามครับมาเลยครับผม เริ่มครับ โอ้ หลังแรกครับผมร่อนครับ เป็นรุ่นหลังต่อไปนะครับสงสัยว่ามีปลามากินอยู่ครับ โอเคครับมาเลยครับ บอลหลอนนะครับบอลหลอน หลังต่อไปครับ ใส่เบ็ดเลือกเลยครับบอลหลอนเลยครับ บอลหลอน หลังต่อไปนะ บอลหล่อนนะครับ เอ้า หล่อนนะครับน้องนี่ ครับ เบิดแล้วนะครับขั้นแรก ต่อไปขั้นที่สองครับ ครับ เบิดต่อไปครับ เท่ากับ ประมาณสัก สองรอบหรือสามรอบด้วยครับ เดี๋ยวโอ้
โอ้โห
ยังเอาบัตรเนี่ยเดี๋ยวมันตัวกันแค่ไหนครับ ไว้บ่ไว้ ยังวะ บรรยากาศมันดี เสียงอยู่ใส่นอกครับบัดนี้ เสียงตาสวบครับตุ้มตำตุ้มตำเลย โอ้ปวดขาครับเอาย่างให้มันปวดขาเลย เบ็ดเด้ หลังนี้ก็ร้อนครับ นะครับย่างต่อไป เฮ้ยใส่เบ็ดไปใส่เนี่ยละ ครับผมเพื่อเป็นการฟังรู้เรื่องทั้งคนอีสานคนไทยคนลาวและคนต่างประเทศนะครับผม เรา เข้ากับที่พูดภาษาไทย ครับ โอ้เบ็ดเพิ่นเบ็ดเพิ่น <laughs> เกือบไม่ใช่นั่นเลยครับ เข้าอีกบอกภาษาไทย ผสมกับภาษาอีสานเข้าไปแล้วครับผม โอ้ หลังนี่กระหลอนนะครับ สงสัยมันจะหลุดครับผมตอนนี้ ต่อไปไม่รอดครับติดแน่ๆสงสัยคล้ายๆฝนสิตกนะครับมือนี้ ร่มช่วยๆครับผม นี่ตัวหน่อยเลยนะ ครับเดินหน้าต่อไปครับ ครับบอลหลอนนะครับ ลังได้ไหมสิมาอันนี้ ดินเนาๆอยู่ครับ ลังนี่กระหล่อนนะครับ ไปครับผม วิ่งหล่อนนะครับ เสียงปลาตัว เสียงแห้งๆครับ เดี๋ยวก็ไม่กินเบ็ด ไปครับผมหลังนี้เลยครับโอ้ยเนาะ กินอีกเนี่ย อย่าเด้ไปเอาบ้านนะครับผมตัดคลิปไปก่อนนะครับ หลังนี้กับบอลหล่อนนะครับ ครับนั่งลงนะก็ เอ้าอ่านเด้ครับโอ้มาแล้วครับผม อุ้ย <laughs> ตัวบักใหญ่ใหญ่บ่นี่ ปลาคอได้ครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับปลาคอน้ำไหหน้า น้ำไม่ปลามันเนี่ยนบุเคินยังไงบุครับผมเขียวมันนะครับ คือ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 บ้านเนี่ย ตัวแรกแหกหมานครับหน่อยบ่ใหญ่ก็พิจารณาสอนกลับบ้านนะครับ บ้านหน้าเขา อ่ะลงทุนไปเรียบร้อยครับผม ปลาช่อนครับผม บ้านผมก็เอิ้นปลาค่อยแหละครับ นะคืออยู่ไว้บ้านเนี่ย นะครับ มากินอีกแล้วมากินอีกแล้ว ไปครับ ผม เอาเดี๋ยวครับผม มาแล้วครับผม นี่ตัวที่สองนะครับผม ยางมาเมื่อกี้มันบนอันนี้ครับ ปลาช่อนครับโอ้
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
หลุดพอดีครับผมว้ายเกียบมันนี่นะครับผมใส่ถุงก่อนนะครับ โอ้
ยางห่าว
เกือบครับผมเกือบนี่ครับผม สองตัวนะครับผม ใหญ่กว่าเก่าตัวใหญ่กว่าเก่าน้อยนึงครับผมโอ้อะไรวะ
บ่เป็นเอา
ทำเขียวครับทำเขียว สองตัวผ่านไปครับผมเบ็ดใกล้เบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวถ่ายแน่นอนเลยถ่ายครับตัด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 ถ่าย ครับผม ปลาดุกนะครับผม สุดยอดของความมันครับผมหลังนี้ที่ปลาดุกครับ นี่ครับมองตีครับ โอ้ยเนาะ ปวดตรงนี้เนาะครับพี่น้องบ้านเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคยจับอยู่ โอเคครับผม
โอ้
สุดยอดไปเลยครับ เบ็ดหลังที่ลืมไว้นะครับ หลังนี้ครับ กินได้ยังไงบุนี่ครับ มันมาสุกๆครับผม หลังจากที่เรา ไป ยามเบ็ดมาเรากับเมื่อยนะครับผม มากินข้าวกันนะครับ เมนูของเรามื้อนี้ นะครับผม เสนอด้วยปิ้งไก่นะครับผม ไม้ละห้าบาท ทอดหนังไก่ห่อละยี่สิบบาท กินไก่เบิดแล้วครับ บักแตงครับผม นี่แก้วครับขาดบ่ได้ครับแก้วครับผม เกียร์ครับผมปลาสีดังไฟกีปลาครับปลาหัวที่ได้สองสามตัวนะครับ เลยให้ได้กี โอเคครับอันนี้ก็ กอดถ้วยโอ้ยกล้วยทอดได้ครับผม กล้วยทอดครับผมอันเดียวกันครับกอดถ้วยเครียดครับ น้ำครับผมเขาคนละกองโอเคกินครับผมมานะครับกินเขาด้วยครับผมทุกคนครับ หลังนี้หลอนเด้อครับ ได้ยินเสียงปลาดินคือยังทั้งหนาเด้อครับผม บ่รู้ว่าสิแม่นบ่หรือแม่นเสียงมันอยู่ดินเด่นอยู่ให้หน้าซื่อเด้อครับ เอาไปอีกแล้วตัวนึงครับผม บอกครับว่า เหยียบกันไก่ โอ้ดอกขาดด้วยนะ โอ้ยเยอะ นะครับ เอามือกูเลยกูเลย โอ้ย หลุดแล้วครับผม หลุดใหม่ๆเลยครับผม แม่นี่ นี่ครับผม หลุดแล้วครับผมใหม่ๆเลยครับ โอ้เสียดายใช่ปะ นี่ครับมัดกันบักหลายเลยครับ รุดเบื้องหันเลยครับนี่ครับต้องถือตุ่มๆอยู่ครับ สงสัยสิปลาใหญ่เลยครับหลังนี้ เด็กมาเฮาก็ รู้สึกว่าสิมีปลาใหญ่มากินเบ็ดเฮาครับผม กินไหมไม่กินไหม เอา ไปครับผม เดินหน้าเดินไทย โอ้ย ดูว่าปลาหลุดเบ็ดเลยครับ ครับผมสรุปว่าปลาหลุดเบ็ดครับผมเมื่อกี้ครับเสียงดินหลุดนะครับผม หลุดครับหลุด ไปไปครับ นี่ครับ นี่กันครับผมร้านนี้ ไปครับผม จากที่เราใส่เบ็ดมาครับนี่ผลงานของเราครับผม ได้พ่อกินพ่อแก้วด้วยครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้เลยครับ นะครับ โอ้ใครอยู่ครับใครอยู่ครับ ปลาดุก หนึ่งตัว ปลาช่อน หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนะครับผม รวมกันทั้งหมดกับห้าตัวนะครับผมมื้อนี้ จะจบไปด้วยกัน ขอขอบขอบคุณว่าขอบคุณครับไป สวัสดีครับ มื้อนี้เฮากลับมายามเบ็ดกันนะครับผม ทางช่องของเฮานะครับผม ช่องอีสานบังไฟมวล มื้อนี้ครับมายามเบ็ดครับผม ไปเลยครับ รอลุ้นกันเลยครับผม บรรยากาศว่าหนาวสุดยอดเลยครับ มื้อนี้ฝนฟ้าก็ครึมๆนะครับผม ที่ยังฝนตกครับ พายุเข้านะครับผม โอ้คันแท้มือนะตกคันแท้หน้าเลย ระวังขั้นลาดตกคันแท้นานะครับ หลังแรกยังไงเนาะ โอ้ บอลอนนะครับ อยู่นี่จึงแลนนาวๆอยู่ครับ ครับผมเข้ากับปล่อยมันไปครับบ่ตายนะครับนี่ครับปล่อยไปบ่ตายครับ แป๊บเดียวครับแผลมันหายครับ โอเคครับผม ปล่อยไปครับ ไปหลังต่อไปครับ หลังนี้ หลังนอก หล่อนได้ครับผม ครับหลังต่อไปครับ ยังไง บอลหล่อนนะครับหลังนี้ ปล่อยมันไปครับ โอ้ยตายแล้วครับผม ไม่ต้องปล่อยครับเอาทิมรถครับ โอ้ ยังไงเนี่ย หลังนี้ หลังนี้ครับปลารุดมันขึ้นครับ โอ้ยเนาะ นี่มือเสาก็เลยจะเบ็ดเป่าเห็นเนาะ เมื่อคืนนี้ไม่ยามแล้วครับผมได้ ประมาณหาโตครับเมื่อคืนนี้ นะครับ อืม นี่เสียงดูครับ ไปนะครับผม เดี๋ยวนี้ปลาดินนะครับไม่รู้ดินอยู่หลังไหน โอ้หลังนี้ครับหลังนี้หลังนี้ครับมาแล้วครับ
โอ้โห
มาแล้วครับ พี่น้องแมวครับปลาคอใหญ่แล้วครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตัวแรกของแง่มือเท่าครับตัวเขียวมาครับ ตัวแรกแหกมาโอ้ตัวคันแท้นะโอ้ยมือนะครับ โอ้ยเราดีใจได้เกินเลยเนาะ ยังไงบัตรที่เนี่ยโอ้ยก่อมินมินเลยครับผม ครับผม ประมาณนี้ครับ ตัวแรกแหกมัน ไป ครับจุ่มน้ำน้อยๆครับรอเดินหน้าประเทศให้ครับ ไปไหนเนี่ย ครับผม เบ็ดนะครับติดปลาครับ เบื้องปลาเขานะครับผมนี่ครับ ตายครับผม ทำทำทำยังแต่หัวนะครับ ครับ ได้อยู่ครับมันเหลือแต่หัวไหมครับเนี่ย ที่ปูกินมัน โอ้ยเนาะ บ่ไหวแล้วกินลงหมดเลยครับเหลือแต่หัว ปล่อยเลยครับผมให้มันใหญ่ต่อไปครับ สงสารโอ้ยบ่น่าเลยครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ เข้าไปยามเบ็ดมาแล้วครับผม ปลาบ่มาน เอาของไปตั้งไว้ปลาดุกรุดนะครับผม ปลาดุกเต้นออกของเขาก็เลยมา เก็บเห็ดต่อกันนะครับผมนี่ครับ เห็ดตะไคร้นะครับผม ครับเก็บน้ำมูนี่แหละครับหัวได้เขามาครับนี่ครับดอกนึงครับมึงดูครับโอ้มันคักมานี่ สุดยอดเลยครับพี่น้องแมว ผลครับผลครับ อุ้ยว่ามันขี้ๆเลยครับนี่ครับ อุ้ยคักเนี่ยคักเนี่ยครับ อือ ครับดอกบักแง่ครับผม เฮ้ยเนาะปวกกินนะครับเออหมอดกินนะครับยังบูกินมันนะครับ ขี้กระตือกินมันครับ โคตรก็กินครับต่อไปเนี่ย ครับเห็ดตะไคร้เลยครับผม เออ ไปแก้วครับไปแก้ว ครับผม คักมาเนี่ย หาอีกหาอีกหาอีกน้ำมูนี่ละ คักบ่บาด เคี้ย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  น้ำกกหัวโอ้ยเนาะ ไอ้ตะไคร้นี่จะน้ำเนาะ ครับผม ไว้เจอกัน ย่ำเลยเห็ดตะไคร้อีกนะครับผมโอเคครับ ครับผม จากเข้าไปใส่เบ็ดแล้วเข้ามาเก็บเห็ดนะครับผม ผลงานครับนี่ครับตามนี้นะครับ
กลับเลยฮะ
นี่แหละครับผมปลาดุกเมื่อคืนนี่ปลาดุกโดดออกตัวนึงครับตัวบางไงครับ
บ้านไป
เดี๋ยวจะปลาคอหน่อยครับนี่แหละครับนี่ครับเห็ดครับแบบนี้เนี่ย ไปใส่เบ็ดได้ครับเห็ดพ่อครับผม เห็ดตะไคร้ครับมึงครับ ขักเนี่ยคุณนะครับ คักแน่ครับคุณนะ อุ้ยคุณนะครับดอกหน่อยมัน ไปซุปนะครับไปซุปครับผมโอเคครับผม ผู้ใด มักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เลยครับผมขอบคุณครับ